ยังบ่เมืออยู่บ่มื้อนี้
โอ้ ยังบ่เมือครับ ยังบ่เมือครับ
มันเป็นหยังล่ะ
ผมได้ที่ ผมได้ที่
เอ้า โอ้
โอ้ ลูกพี่ผมมา ลูกพี่ผมมา ใช่ ลูกพี่ผมนี่ครับ โอ้ ได้ที่ ลูกพี่ผมหั่น
ได้ที่หม่องไหนล่ะ ว่าได้ที่
ได้ที่หม่องนั่งนี่แหละครับ
บ่ นึกว่าซื้อที่หม่องนี้ได้ <laughs> เออ บ่แม่นบ่
เออ ซื้อบ่ได้ดอก เพิ่นบ่ขาย
แม่นบ่
เออ เขาบ่ขาย
เขาหมายเลขไว้บ่ ได้ที่อัน ได้ที่เท่าเหลือว่า มันเขาเจ้าหมายเลขไว้บ่วะ
บ่ เพิ่นบ่หมายดอก
บ่นี่นะ
บ่ขายให้
เฮาจ่มควนเรื่องอันผัวมากินเหล้าแล้ว โอ้ บ่เนี่ย ผัวมากินเหล้าแล้วเมียมาตามเนี่ย มันเป็นจังได๋
แม่น เพิ่นบ่ทำการบ้าน
เนาะ
เออ กินทำแต่งาน งานไม่ทำ
เออ โห เลยเมียมาแบบว่า
เออ เมียน่ะมาตามมา กินแต่เหล้า
ปานเลยมึงเจ้าเมีย
เออ
เขาบ่แดก มื้อแลงมาแดกบ่เข้า
กินแต่เหล้า เขาบ่แดก ยามมื้อแลงก็แดกบ่เข้า
ที่มานำนี่ นะ แม่นเหรอ
บ่แดก เสื้อแดกมาเลยนี่เนาะ
บ่คือสร้าง บ่คือสร้าง อันนี้โอ้ย ทำการบ้านทุกมื้อ
ทำการบ้านให้ไผล่ะ
หนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่
ต้องสู้กูเนาะ
เออ ทำให้มนต์แคนเหรอ
เออ
โอ้ ทำให้
สอนลูก สอนลูก
โอ้
สอนลูกทำการบ้าน แต่ผู้เจ้าก็ทำอยู่ดอก เด็กๆ พุ่นแหละ
เขาบ่มาเด้อ
เออ บ่อยากคุย บ่อยากคุย
บ่แม่นบ่แขกจะน่าคุย
เออ บ่ไปกินน้ำมะพร้าว มะพร้าวนี่เว้ย
ซิกไส้
ชิดซ้าย ชิดขวา
กินแล้วมีแต่เยี่ยวอย่างเดียวน้ำมะพร้าวเนาะ
โอ้ย บ่กินน้ำมะพร้าว ผมเป็นเจ้าของสวนมะพร้าวครับ
เออ
สวนมะพร้าวนี่ โอ้ย กินมื้อละ 10 ลิตร 20 ลิตรก็บ่มีผล
เออ
สวนมะพร้าวนี่
บ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะ
เออ บ่มีหยังเกิดขึ้นดอก อันซุมเมียมานำนี่เว้ย ชิดซ้าย
เออ
อันนี้
มาแล้ว
เออ
เมียบ่เคยนำครับ
เออ
เพราะว่าหยัง เมียบ่มี
<laughs>
โอ้ย เพิ่นสิมานำเนาะ
เออ
กินเหล้าเมาจังซี่เว้ย บ่มีไผนำดอก
มาไผสิมาเอา
เพิ่นสิมาเอา
กะซ่าง กะซ่างน่ะ เพลงนั้น
กินเหล้าเมาคู่มื้อ
เออ
เพิ่นสิมาเอา โอ้ คิดผมก่อน
เขาบ่มาถึง
รออยู่พี่น้อง <laughs> นะ บ่รอแต่เราใจอยู่นะ เว้ย ยันเป็นคนละอย่างเลยเนาะ
บ่แม่นมึงเว้าหลายแนวบ่ มันคือเว้าเป็นแท้มื้อนี้
เนี่ย
บัดนี้
เนี่ยน้อย
ลุงเพิ่นมานี่ เมียเพิ่นมานำนี่ ย้อนหยังเพิ่นบ่
เขาหมดก็ไปขอเอานำรถสี่เข้านะ อันเดียวก็โบกมา
เพิ่นบ่ใส่สูท เพิ่นบ่ใส่สูทผม
สูทแบบใด
สูทผมนี่เมียบ่เคยมานำครับ นั่งกินเหล้าหม่องใดก็เมียบ่เคยมานำ
เป็นหยังล่ะจังบ่มานำ
มีแต่นำเมีย
เมียบ่เคยมานำ มีแต่ไปนำเมีย
โอ้ย แม่นบ่
ครับ ผมมาส่ำนี้ โอ้ย เมียเต็กกว่าผมอีก
แม่นบ่
ที่บ่เคยนำเมียเพราะว่า บ่ เมียบ่เคยมานำเพราะว่า
เมียเต็กกว่า
มีแต่นำเมีย
โอ้
บ่ได้เต็กกว่า มีแต่ไปนำเมียเลย
มีแต่เมียครับผม ผมบ่เคยนำเมีย มีแต่เมียนำ เอ้ย ไม่ใช่ก็
มีแต่นำเมีย เมียบ่เคยมานำ
เมียบ่เคยนำมานำ เป็นนำเมีย
ตอนนี้ก็จักมันอยู่ไสเนาะ
ตอนนี้จักมันไปอยู่ไสดอกเมียก็ได้
มื้อนี้มัน
แล้วแต่หัวมันสิ
อันเข้าตั้งแต่พุ่นยังบ่ทันเนาะ อยู่
โอ้ย
ยังบ่ทันกินบ่นี่
บัดที่นี่นะ สิเว้าตัวนี้ เมียมานำ ผัว เมียมานำ ผัวมานำ เว้าเรื่องนิทานเนาะ ว่ามันเป็นไปจั่งใด เป็นจั่งหยังจั่งเมียจั่งมานำ เฮานั่งกินเหล้าอยู่นี่ เป็นหยังเมียจั่งมานำ ผู้ลางคนนั่งกินเหล้าผัวมานำ ผู้ลางคนนั่งกินเหล้าเมียมานำ
ย้อนหยัง
ย้อนหยัง จั่งเว้าปันฟังก็ได้
บ่ทำการบ้านบ่
โอ้ย จักแล้ว
เขาเป็นผัว
ทำมันก็มานำ
บ่ทำมันก็มานำ
ทำก็มานำ บ่ทำก็มานำ โอ้ย ถืกใจลูกพี่
อ้าว เฮ้ย
ทำก็มานำ บ่ทำก็มานำ หันเมียจะมาหัน
น้องนายจนกูออกมา
ก็มีแต่เดียวส่งภาพดีๆ โอ้โห ดีๆ
มาที่นี่มันมีสูตร
แบบใดอะ
อ้ายเด้อ มีสูตร สูตรปี๊บ
อ๋อ ปี๊บเอาเด้อ ปี๊บ
ถ้าเฮาแบบว่าจังซี่เนาะ กินเหล้า สมรรถภาพมันก็ลดเนาะ
เจ็บปี๊บ
สมรรถภาพทางเพศมันลด ลด
เจ็บปี๊บแข่งกัน
กินเหล้าขาวหลายๆ มันก็ดึงเด้อบ่ได้ มันบ่ดึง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 
กินน้ำห่ออะไรมีแต่เยี่ยว
ไปฮอดก็อาบน้ำ นอนทางเสียบ่อาบซับ นอนอย่างเดียว ไม่ทำการบ้าน ไม่ทำอะไรเลย
แม่น
เมียก็อยากหายแล้ว อุ้ย มาฮอดก็ โอ้ กินเหล้า มีแต่กินเหล้า เมาแต่ละมื้อ การบ้าน
บ่ทำ
บ่ทำ ทำแต่งาน งานบ่ทำ ทำงานหมดทั้งวัน ทำงานเบิดมื้อเบิดเว็น แต่เมือฮอดบ้านบ่ทำงาน บ่ทำงานแล้วก็หมดแฮงเนาะ
มันเห็นแต่กลางเว็นพุ้นแล้วเนาะ
ทำงานให้ไม่ออก ทำงานให้งาน
บัดนี้ก็มาใส่อันบักอันนี้เข้าไป
เอ้ย
มาใส่เมียเข้าไปก็ เอ้ย คุยใส่กันเลยบัดนี้ เอ้ย มื้อหนึ่งห้าเทื่อ สองเทื่อสามเทื่อคุยใส่กัน
ที่แท้ห้าเทื่อนี่คือหยังล่ะ ห้าเทื่อเฮ็ดหยังแหน่
แต่หาจะขี้แล้วเนาะ เอาไว้เมื่อกี้นี่บัวแมง
เทื่อแรกก็
ห้าเทื่อ ห้าเทื่อมีหยังแหน่
เทื่อแรกไปเคาะประตู
ห้าเทื่อนี่เนาะ เทื่อสองแล้วบัดนี้
เทื่อสอง สิเปิดหรือ มึงสิเปิดหรือบ่เปิด เคาะ เมื่อยเคาะ
ก็จะหายคืน จะหายคืนนี่เนาะ
มึงบ่เปิดมา มื้อนี้กูรับเงินมาเนี่ย โอ้ย กูทำงานมา กูรับเงินมาแล้วเนี่ย
เอากระดาษมานับ
รับเหมาได้
เอากระดาษมาเฮ็ด หนึ่ง สอง สาม เหรอ
นับจวด จวด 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 จวดพุ้นแหละ
2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 หมื่น
ประตูแอดออกมาเลย
20,000
อ๋อ
ไปส่งไปให้แมวกิน
มันขาดไปก็เลยอัน ไอ้ 4-5,000 ว่ะ คือว่าได้รับ 30,000 นะ คือได้เลย 25,000 งง นับใหม่ครับ <laughs>
จังได๋ เนี่ย เปิดประตูแอดออกมาแล้ว
2,000 ได้ 25,000 ได้ 25,000 อยู่ เมียละ
ได้ยิน
ได้ยิน กูบ่ได้ยิน แสดงมันนอนฟังอยู่เนาะ
ที่แรกเออบ่ได้ยิน มันว่านับเงินแล้วเปิดไว้โพด
มึงเป็นหยัง มึงมาที่หน้า กูสินับให้ เปิดกล็อกแรก กลึบ
ตอนนั้นเลยเหรอ เข้าตอนนั้นเลย
เข้าตอนเขาจะเปิด
ก๊อกแก๊กเลยเหรอ
เออ ก๊อกแรก เปิดประตูให้กึบเลยแหล้ว
ดีบ่ดีเมียอยู่นอกนี่เอาไว้นอกเลยเมียเนาะ ล็อกมันเลย
มึงมีจักบาทดอก ล็อกเมียไว้อีกพุ้นน่ะ
เออ ล็อกเมียไว้นอก
ล็อกเมีย
เอาเมียไว้นอก
ล็อกเจ้าของไว้ทางใน
เออ เอาเมียอยู่นอก คือว่าเมียล็อกเขาไว้ไหนก็บ่จัก
เออ
เออ
เมียเฝ้าเตาแก๊สเหรอนะ
ส่วนมากนี่มีแต่ล็อกเมียไว้ เจ้าของนอนนอก
เลิกเกยุงด้วยเลย
เออ มึงตายโลด
เออ
กูล็อกมึงไว้นี่ มึงออกบ่ได้ดอก เนี่ย ออกไปไส
กูนอนเฝ้ามึงอยู่หน้าประตูนี่
เออ มึงออกมา มึงเสร็จกูแหละ เออ
เสร็จกู มึงเสร็จกู ไหน
มึงเสร็จกู
เขาบอกมาเต็งน้อย
ตาย
มึงมา มึงตายโลด กูล็อกมึงไว้แล้ว
บ่มันก็ปล่อยเลยเนาะ
มึงมา มึงเสร็จกูโลด เสียเด้ เจ้าของเข้าเฮือนบ่ได้ พ่อเอ้ย
นอนเฝ้าประตู เพราะว่ามันเก่งเด้ นอนเฝ้าประตูเมีย
เนาะ พออยู่กินเด้บ่แม่ง
ว่าทิมเราเออแมวเด้อ
ยุงขบเจ้าเด้ มันยังภูมิใจอยู่
ตายเด้
ยังภูมิใจว่าเจ้าของล็อกเมียไว้
เออ
ข้างใน
เออ ล็อกเมียไว้อยู่ในบ้าน
เออ
เจ้าลงมาบ่ได้
นอนนอกเนาะ
นอนนอกเกยุงอยู่เบิดคืน
เอ้ย
ประเทศมีฮอดมอเตอร์ไซค์เนาะ
ก็อย่าดอก หังภูมิใจ
ภูมิใจไปไหนล่ะ
ภูมิใจล็อกเมียไว้
อ๋อ
เมียบ่ได้ออกจากบ้าน มึงไปไสบ่ได้แหละ กูล็อก
ปิดคลิป ปิดคลิป เดี๋ยวปิดคลิปมา
ว่านี่ก็ได้เด้
เออ
เอาบ่แล้วนี่ มึงก็ปิดคลิปแล้วแม่
เออ ปิดเพื่อประมาท
ยังมีปิดคลิปอยู่บ่ครับ ยังมีคลิปอยู่บ่พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวจัดทรงผมกันซั่น
เออ
น่า เพิ่นเนี่ย โอ้ย เอาของเป่าวะเฮ้
เขาบ่มาเต็ม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ คำว่าอยากติดตามเนาะ
บ้านพี่จังแม่น เฮ็ดเอา แสดง
เจ้าเป็นไผล่ะ เจ้าก็แนะนำตัวก่อนแล้วก็ปิดคลิปไปเลย
แสดง แสดง ยังอยู่
ยังอยู่
โอ้ ผม <coughs> ก็ต้องให้ เจ้าของช่องบ่แนะนำเนาะ ของช่องแนะนำบ่ โอ้ย ช่างนั่นช่างนี่
บ่ มันไปอยู่เด้ ตอนนี้มันไปอยู่เด้ กูจะเล่นนี่
ยังไปอยู่ โอ้ย ผมก็บ่มีหยังหรอกครับเด้อ ผมช่างนะครับ ผู้รับเหมานะครับเด้อ ผู้รับเหมา ผู้รับเหมาแน่
เหมาทั้งหลาย
ต้องการรีโนเวทบ้าน บ้านเก่า ทุบบ้านเก่า เผาบ้านใหม่ ขึ้นบ้านเก่า เผาบ้านใหม่ จั่งซี้ได้
ติดต่อ ช่าง
ติดต่อผมเลยครับ
ช่าง
ช่างแสวง เพชรโสรูป โอ้ บ่โสรูปหรอก เพชรโสได้
เดี๋ยวมันไม่เอา แสวงโสรูปบ่เฮ้ย
แสวงเพชรโสได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ แสวงเพชรโสได้ รับติดตั้ง รับติดต่อ รับทุกอย่าง
ทำ
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
ปั้นน้ำเป็นตัวได้ไหม
เออ ได้ครับ ได้ รับปั้นน้ำเป็นตัวก็ได้ รับสร้างบ้าน รีโนเวทบ้าน สร้างบ้านเก่าเผาบ้านใหม่
ขุดขุมส้วมก็ได้บ่ครับ
ขึ้นบ้านเก่าเผาศาลาขุดขุมส้วมได้เบิดครับ
บ่ ขุดได้บ่
ครับ ขุดได้ครับ มีทีมงานทุกอย่าง ทำบ้านได้เป็นหลัง
รื้องานรื้อเรายิ่งสะดวก
เออ แม่น
รื้อนี่เร็วมากเลย
งานม้างงานรื้อ รีโนเวทได้เบิดครับ
เอาแค่นี้แล้วเนาะครับเนาะ พอหอมปากหอมคอ
เดี๋ยวอย่าฟ้าว
อย่าฟ้าว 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 ยังบ่ได้เว้าจบอยู่
ยังบ่แล้วบ่ครับ
ยังบ่แล้วครับ ยังบ่แล้ว ยังบ่แล้วเลย ฮอดมื้อเช้าบ่สิแล้วนี่ นั่งคุยยินดี
อันที่บ่แล้วนี่ คือเจ้าเมือบ่ได้แม่นบ่ บ่มีแนวเมือ
แม่นครับ แม่น
รถ
เมียก็บ่แม่นำ เมียบ่มี
ผู้เพิ่นพามาเพิ่นก็เอารถกลับแล้ว
ครับ
เอาแหวง
คนบ่ได้นี่ คนบ่ครบ มีคนครบ คนปะถิ่ม เมียก็บ่มี ลูกก็บ่มี
เอาปิดซะวะ ปิดซะวะ กูฟ้าวขนาดนี้
ฟ้าวไปไสนี่ เมียก็บ่มี ลูกก็บ่มี มันก็เว้าตื้มไปแต่แม่แหวง
ลูกก็บ่มี เมียก็บ่มีครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับเด้อ
ทีมงาน
กด กูไปเอารถก่อน
อันนี้ถ่ายอยู่บ่นี่
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง กดติดตามช่องยูทูบ บ่าว
ญ้อ
บ่าวญ้อ
ริมโขง
บ่าวญ้อริมโขง
สาย
สายจวด จวดซะจวด
เป็นตาขึ้นสูงขนาดเนาะ จวดนี่เนาะ
จวด โอ้ย ปานควันของน้อง ปานบั้งไฟไชยบุรีพุ้นแหละ
300 กว่า
ครับ ถ้าบั้งไฟยโสนี่บ่ต้องมาสู้ก็ได้ <laughs> ปานพุ้นแหละ ครับ สวัสดีครับ